Psychedelic party es buena sensación. Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión.
ครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันในเรื่องของการปรับระบบไฟครับ จากรถยนต์ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสอง และรุ่นอื่นๆนะครับที่มีจอ display คล้ายๆกันแบบนี้นะครับ แล้วปีรถน่าจะอยู่ในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เนี่ยก็ยังใช้ฟังก์ชันนี้อยู่นะครับ เรามาปรับระบบไฟนะครับซึ่งระบบไฟเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะมีไฟเรื่องอ่า light delay นะครับในส่วนของ passenger room ก็คือห้องโดยสารนะครับว่าอ่าเราสามารถแบบว่าพอเรากดล็อกรถรถก็จะแบบว่าค่อยๆหรี่ไฟให้นะครับ รวมถึงอ่ายังมีฟังก์ชันที่เป็น เรียกว่าเป็นไฟ surround lighting หมายถึงว่าตอนกลางคืนสมมุติว่าเราจอดรถในที่มืดนะครับ แล้วเราปลดล็อกรถเนี่ยรถจะเปิดไฟเหมือนส่องส่องให้เราเห็นทางนะครับ ให้เราเดินมาที่รถด้วยอย่างปลอดภัยนะครับ รถก็จะมีระบบไฟแบบนี้ให้นะครับสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz หลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็บางทีเราล็อกรถเสร็จแล้วนะครับ ไฟมันยังไม่ดับไฟยังเปิดส่องทางให้เราได้เดินเห็นนะครับ เวลาเราเดินสมมุติว่าไปจอดรถร้านอาหารแล้ว ที่จอดรถเปลี่ยวๆนะครับ แล้วเราก็อยากให้ติดไฟก่อนเพื่อที่จะ ให้ไฟมันติดแล้วเราจะได้เดินไม่เจองู <laughs> ไม่เจออะไรนะครับ ก็ รถยนต์ Mercedes-Benz มีฟังก์ชันนี้เรียกว่า Surround Lighting ครับ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ Daylight นะครับ เราอยากให้ Daylight เนี่ยเปิดไหมในช่วงของตอนกลางวัน หรืออยากที่จะปิดนะครับ ก็สามารถเลือกปิดเลือกเปิดได้เช่นกันครับ วิธีการนะครับเราก็ไปที่ฟังก์ชัน Setting ครับ หลายท่านเนี่ยทราบดีว่ารถยนต์ Mercedes-Benz นะครับมีฟังก์ชันมากมายนะครับ วิธีการนะครับเราก็ เอากุญแจเสียบเข้าไปนะครับ นี่คือกุญแจนะครับ เราเสียบกุญแจเข้าไป แล้วก็บิดกุญแจให้เป็นอยู่ในช่วงหน้าจอแบบนี้ครับ ที่แบบพร้อมที่จะสตาร์ทนะครับ แล้วเราก็กดลูกศรขวาไปเรื่อยๆครับ ลูกศรขวาเรากดไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงคำว่า setting ครับ setting เนี่ยหลายคนได้ผ่านประสบการณ์ในการใช้มาพอสมควร หลายคนก็อาจจะลืม หลายคนเพิ่งได้รถมาใหม่นะครับ เราก็สามารถเข้าฟังก์ชัน setting นี้ได้นะครับ แล้วเราก็คลิกลงมาครับ เลือกที่ light ครับ แล้วเราก็จะเห็นฟังก์ชันที่ผมโชว์ให้ดู ผมกด activate ไว้หมดเลยนะครับ วิธีการบางคนแบบว่า เอ๊ะ แบบเนี้ยมันถือว่าอ่าเรา เราใช้ฟังก์ชันนี้แล้วหรือยังนะครับ ถ้าเป็นสีส้มแบบนี้ครับ ถือว่าเปิด on หมดนะครับ แต่ถ้าเรากดโอเค สมมุติว่าผมกดโอเคปุ่มนี้ ปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะครับ พอกดโอเคปุ๊บ นะครับ นี่คือ deactivate หมายถึงว่าเราไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้ daylight นะครับ เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็คือ surround lighting นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นไฟส่องสว่าง ถ้าเรากดโอเคหนึ่งครั้งถือว่าไม่ใช้ครับ รวมถึง light delay นะครับ ก็คืออห้องโดยสารนะครับ ก็จะแบบว่ามีไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็เวลาเรากดล็อกรถนะครับ มันก็จะค่อยๆหรี่ให้นะครับ แล้วก็ ทำให้เราได้เห็นของข้างในด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ดับเลยเวลาล็อกนะครับ อันนี้คือเรียกว่า light delay นะครับ เราก็กดโอเคปุ๊บนี่ก็คือเป็น deactivate นะครับ แต่ถ้าเรากด ซ้ำไปอีกทีนึงนะครับ ถ้าเป็นสีส้มแบบนี้ครับ ไล่เปิดไปนะครับ ก็จะถือว่าเราเปิดระบบหมดนะครับ Daylight เปิด Surround Lighting เปิด Light Delay เปิดครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ในรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอยากทำ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า มาก ๆ เลย อยากเล่นฟังก์ชันมาก ๆ เลย แต่ยังไม่มีเงินซื้อนะครับ ตอนนี้ก็เลยมารีวิว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ซึ่ง สองศูนย์สี่ เนี่ยเนี่ยยังมีระบบที่เชื่อมกับรถรุ่นอื่น ๆ นะครับ เป็น E-Class เอยรุ่นอื่น ๆ นะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ จริง ๆ แล้วผมว่า น่าจะได้ในหลาย ๆ ตัวไม่แน่ใจว่า ซี แอล เอ ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสอง ใครมีรุ่นที่รู้สึกว่าน่าจะใช้ display คล้ายๆกันใช้ฟังก์ชันหรือโมดูลคล้ายๆกันนะครับ ก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เช่นกันครับ ก็เป็น หนึ่ง ชุดข้อมูลนะครับ ที่อยากเอามาแลกเปลี่ยนเดี๋ยวเราทวนอีกครั้งนะครับ เราก็คือกด back ครับ กด back แล้วก็เข้าไปที่ฟังก์ชันยังไงครับ ก็คือทำให้ไฟมันติดแบบนี้นะครับ บิดกุญแจให้ไฟติดนะครับ เลือกขวามาเรื่อยๆครับ เลือกมาเรื่อยๆเลยนะครับ มาจนถึง มาจนถึง setting ครับ setting นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาไปที่ light ครับ กดโอเคครับ แล้วเราก็จะเริ่มเห็นฟังก์ชันนะครับอ่า daylight นะครับ surround lighting นะครับ รวมถึง light delay ครับ แล้วเราก็กดเลือกโอเคได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะใช้มันนะครับ ต้องมีหน้าจอที่เป็นรูปรถแล้วมีสีส้มแบบนี้นะครับ ก็คือเราเปิดระบบครับ อันนี้เปิดหมดนะครับ แต่ถ้าเราปิดระบบอย่างเช่น Daylight ผมปิดอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นสีขาวครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับระบบ ส่องสว่างนะครับ ทั้งภายในรถและภายนอกรถครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ